วันนี้เรามาอยู่กับน้องเล็กของค่ายยอดนิยมอย่าง Toyota ครับ ตัวนี้เป็น Toyota Yaris โฉมก่อนตัวปัจจุบันนะครับผม ตัวนี้เป็นปี 2019 เรียกว่าตัวใหม่ ๆ เลย เป็นตัวเครื่อง 1.2 ตัวท็อปนะครับ ดียังไงตามมาเลยครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.2 คือเป็นเครื่องเดียวกับตัวโฉมปัจจุบันนะครับ ตัวนี้คือมีไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้ว มีสเกิร์ตให้ มีไฟตัดหมอก แล้วก็มีไฟ daylight ให้เรียบร้อยครับผม แม็กตัวนี้เป็นแม็กเดิมจากโรงงาน อันนี้คือมันสวยอยู่แล้วเลยไม่ได้ทำอะไรให้ สเกิร์ตเรามีสเกิร์ตให้รอบคันแต่งให้แล้วก็มีตัวกันรอยที่มือได้ที่มือจับเลยครับผม ภายในครับเป็นเบาะหนังนะครับผมมีmultifunction ให้ครับ มีเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ตัวจอกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผม ตัวนี้นะครับเลขไมล์โคตรน้อยเลย เลขไมล์อยู่แค่ 30,000 เท่านั้น 30,000ถ้วนๆเลยนะครับผม ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 458,000 บาท ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อผมได้โดยตรงสำหรับเจ้ายาริส 1.2 ตัวท็อปตัวนี้นะครับผมฟุกเจ๊ครับหมุนยุทธค่ะ add ไลน์ 06391965 วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ